สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ส้มตำปลาร้า กินกับขนมจีนว่าซ่านพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่งอ่าใส่ปลาร้าเผ็ดๆบ่จักบักเขือเหลืองบ่จักบักกอกพี่น้องจ๋าใส่เข้าไปแล้วก็มีแคบหมูมีลูกแรดิชบักเขืออ่าที่มันเป็นสีม่วงเนาะบักเขือสีม่วงแล้วก็ผักชีล้อมแล้วผักกาดหินพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกันแต่ก่อนสิกินยายนางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆจ้ะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่พี่น้องจ๋าขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นแซ่บๆบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามามากินนำกัน อันดับแรกก็ขอเอาเอ่อ ผักขาดผักกาด <laughs> ผักกาด ย่านแต่บ่ได้กิน ผักกาดหินคุยกับตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยอดใจไว้ละหลายล่ะ เนี่ย อดใจไว้โดนแล้วอดใจไว้โดนแล้วมากินกับพร้อมพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แคบหมูจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อืม ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ตำเองก็แซ่บเองคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋า อืม ผักชีล้อมพี่น้องจ๋า อืม อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดค่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> ม่วนเข้าไป ผักแซ่บๆพี่น้องจ้า กินบ่เว้าว่าปากแซ่บนำพี่น้องจ๋าแล้วก็เผ็ดนำบาด อืม คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ